กินไข่ต้ม รอไปหาจิ้งหรีดค่ะ อืม หมวกพร้อม เอ้ยไม่ใช่ หน้าไฟพร้อม รอสมาชิกค่ะ <laughs> ก็เลยมานั่งกินไข่ต้มรอ มันไม่ค่อยรู้สึกว่าหิวข้าว คืนนี้แม่สุภาพจะไปไต้จิ้งหรีดนะคะ คอยดูว่าจะได้กี่ตัว เดี๋ยวกลับมาจะมาถ่ายคลิปให้ดู แต่ตอนที่อยู่ทุ่งอ่ะ คงจะถ่ายไม่ได้ เพราะว่าคงจะมืด ตอนนี้รอสมาชิกมาก็เลยมานั่งกินไข่ต้มรอค่ะ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เป็นครั้งแรก กับในรอบหลายสิบปีนะคะ ที่ไม่เคยไปหาจิ้งหรีดเลย วันนี้แหละคืนแรกคอยดูว่าแม่สุภาพจะได้จิ้งหรีดมากี่ตัว โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ